สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลาดุกครับ ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกสวยนะครับ อยู่ที่บ้านโปโลครับ ตอนนี้พี่น้องเพิ่นกำลังให้อาหาร นี่เจ้าของเพิ่นกำลังให้อาหารครับ ใช่ล่ะ เจ้าของ <laughs> เอามาทักทายกับพี่น้องเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อว่าหยังเนาะครับ
มื้อนี้ผม
ชื่อ
ผู้ช่วยสงวน อ่อนกสินครับ มื้อนี้ให้อาหารปลา
อาหารปลา
ปลาดุกครับ
เดี๋ยวปลาดุก
ครับ
เบิ่งครับปลาดุกเพิ่น ตอนนี้ไซส์จักโลครับนี่
มื้อนี้มันอยู่ประมาณเป็นปลา 10 ครับ มันปลาหุ่นน้อย หุ่นใหญ่ทั้งหมด
ปลาหุ่นน้อยนะครับ นี่ปลาหุ่นน้อย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาหุ่นใหญ่นะครับ นี่พื้นที่เพิ่นครับ เลี้ยงปลาดุกครับ จักไร่ผู้ใหญ่ โอ้ ผู้ช่วย
7 ไร่ครับ
ทั้งหมด 7 ไร่นะครับ มีจักบ่อครับ
อยู่นี่แปดบ่อ
อยู่นี่แปดบ่อ
ครับ
แปดบ่อ 7 ไร่แปดบ่อนะครับ ประมาณไร่ละงานกว่าๆ เนาะ ไร่ละหนึ่งงานพี่น้อง เลี้ยงปลาดุกอย่างเดียวบ่ครับ ปลาอื่นมีบ่
บ่ เลี้ยงแต่ปลาดุกครับ
เลี้ยงแต่ปลาดุกนะครับ
เที่ยวก่อนเลี้ยงกบอยู่ ผมก็เลยโละออกแล้วกบ
เลี้ยงปลาดุกดีกว่ากบบ่ครับ หรือจั่งใดพี่น้อง
มันก็ดี มันก็แล้วแต่โอกาสนะครับ แต่ว่าคล้ายๆ กับว่าถ้ากบ ถ้าเกิน 2 เดือนไปมันมีปัญหา
คันกบนี่คัน 2 เดือนนี่ค่อยพอจับ คันเกินเลย 2 เดือนไปนี่มีปัญหาแม่นบ่ครับ
ครับ มันสิเป็นตาฟางแน่ เป็นโรคขาเปื่อย
คันจับบ่ทันแม่นบ่ครับ
แม่น ท้องบวม
นะครับ ไผสิเลี้ยงกบนะครับ ก็ฟังไว้นะครับว่า เพราะว่าผมถ่ายอัน EP ก่อนการเลี้ยงกบให้พี่น้องเบิ่งแล้ว แล้วปีนี้ก็มาเบิ่งนะครับ เพิ่นเคยเลี้ยงกบ แล้วเพิ่นมาเลี้ยงปลาดุก บ่อนี้ยังบ่มี ยังบ่ลงบ่ครับ หรือจั่งใด
แต่ก่อนนี่ผมลงกบ
อ๋อ
อันนี้ก็เลยเอาโละหาออกให้กบ ให้ปลากินซากกบ กินมูลกบ
ครับ ก็เลยยังบ่ได้อันนั้นเนาะ ก็เลยยังบ่ได้ปลาลง ตอนนี้เฮาเลี้ยงแต่ปลาดุกอย่างเดียว
ครับ
โอ้ แปลงเพิ่นสะอาดสะอ้านครับ
บิ๊กอุย
บิ๊กอุย ตอนนี้ก็ใส่เส้นกันหยังครับนี่
นกครับ
กันนก
เสื้อกันนก เพราะว่านกลงมา มันมาถืกนี่มันก็สิย้าน มันก็สิไปของมันเอง
ต่อบ่อนี่เฮาใส่หลายปานใดครับ ต่อบ่อ
ปลา 100,000 ก็แล้วแต่เฮาสิแยกนะครับ ผมแยกสามบ่อ
100,000 นี่รุ่นใดครับเอามา
มันเป็นปลาเส้น ปลาเส้น
ปลาเส้น
นี่ครับ ปลาหุ่นใหญ่ อันนั้นผมลงมาวันที่ 3 นั่นบ่นะ ยังบ่ได้
เป็นปลาเส้น
ครับ
ปลาเส้นคือปลาจั่งใด ปลารุ่นไซส์เล็ก
ครับ ไซส์เล็ก
ตัวนี้รุ่นใหญ่ รุ่นพอจับแม่นบ่ครับนี่
ยังครับ เมื่อก็ 3 เดือน
โอ้ 3 เดือน เมื่อกี้จักเดือนครับ
อันนั้น 2 เดือน
2 เดือน ตัวนี้ 3 เดือนครับพี่น้อง
ตัวนี้ 3 เดือน
เบิ่ง
เดี๋ยวเข้ามา
เดี๋ยวเข้ามา
เพราะว่ามันลูกเกลือแล้วของเขา
ครับ นี่ครับเพิ่นเลี้ยง พอน้ำฝนตกนี่บ่ออก บ่อันนั้นแม่นบ่ครับ บ่บืน
ครับ ปลาดุกสิบ่ค่อยบืนออก
บ่บืน
แต่ว่าถ้าน้ำไหลเข้าออก ถ้าน้ำทางนอกไหลเข้า
ถ้าน้ำข้างนอกไหลเข้าออก
ครับ
เขาใส่ระบบชลประทานแม่นบ่ครับแถวนี้
ครับ คือเอาปล่องลงมาเข้า แล้วก็ปล่องออก มันมีท่อระบายออกนำครับ เป็นท่อระบายออกนำ
เบิ่งครับปลาดุก พี่น้อง ใครสนใจนะครับ อยู่บ้านโปโลครับ สามารถติดต่อกับผู้ซอยได้ เขาขายปลีกขายส่งจั่งใดผู้ซอย
ขายปลีก ขายส่งปากบ่อก็ 55
ขายส่งปากบ่อ 55 ครับ ขายปลีก
ขายราคาเก่าครับ
55 ราคาเท่าเดิมนะครับ คัดไซส์หรือแยกไซส์ก็ได้บ่ หรือ
คัดไซส์ครับ
คัดไซส์นะครับ
คัดไซส์ แล้วแต่ลูกค้าบริโภคนะครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ มาได้โลละ 55 บาทนะครับ อยู่บ้านโปโล มาเบิ่งกับผู้ซอย เบอร์โทร
062
062 ครับ
2507
2507
155
155 155 2507155 นะครับ พี่น้อง กับผู้ซอย
สงวน ดอนกสิน
ผู้ช่วยกสงวน ดอนกสินครับ ตอนนี้เพิ่นมีอยู่ฝั่งนี้นะครับ 7 ไร่มีแปดบ่อครับพี่น้อง
ฝั่งตรงข้ามนั่นสี่บ่อ
ฝั่งตรงข้ามจักไร่
ไร่ 2 งาน
นี่เพิ่นให้อาหารตั้งแต่เช้าแล้วครับ กำลังกินกันอยู่ ตัวนี้รุ่นน้อย
ตัวนี้รุ่นน้อยยังกินบ่เบิด
ยังกินบ่เบิด
นี่ไปเบิ่งบ่ออนุบาลนี่รุ่น
ครับ เดี๋ยว ไปเบิ่งบ่ออนุบาลครับพี่น้อง เพิ่งเอาลง 100,000 โตแม่นบ่ ยังบ่ได้แยก
ครับ
100,000 โตยังบ่ได้แยก อันบ่อหนึ่งนี่เฮาขายได้จักตันผู้ใหญ่
บ่อหนึ่งก็อยู่ประมาณ 3 ตัน
บ่อหนึ่ง 3 ตัน จักเดือนขายครับ
ประมาณ 4 เดือนถึง 5 เดือน 4 เดือนกว่า
ๆ 4 เดือนถึง 5 เดือนขายนะครับ ได้ประมาณ 3 ตันนะครับ 3 5 15 เงิน 150,000 พี่น้อง <laughs> เงิน 150,000 นะครับ ผมเอาตัวเลข 3 5 15 ประมาณ 3 ตันนะครับ นี่เป็นบ่ออนุบาลครับผม
อ๋อ อนุบาล ปลามัน
อยู่นี่มีปลาให้ตลอดนะครับ ถึงปลาเพิ่นเบิด ปลาเพิ่นเบิดเนี่ย เพิ่นก็มีทีมเครือข่ายแม่นบ่ ลูกฟาร์มเครือข่าย ตัวนี้ต้องใส่ออกซิเจนนำแม่นบ่ครับ
ใส่ออก
มีบ่อน้อยบ่ใส่ออกซิเจน
ครับ ใส่แต่บ่อน้อย คือเอาเป็นอนุบาลต้องใส่ออก
บ่อน้อยนะครับ ใส่ออกซิเจน หัวอาหารกับเม็ดน้อยครับพี่น้อง
แม่น หัวอาหารต้องใส่เม็ดเล็กพิเศษ
เม็ดเล็กพิเศษนะครับ ก็ บ่แน่ ก็อยากฮู้ว่าเพิ่นใช้หัวอาหารยี่ห้อใดพันธุ์ใดก็มาถามเพิ่นครับ มาถามเพิ่นเอานะครับ เพราะว่าแต่ละบ่ออยู่แถวนี้ก็ใช้หัวอาหารคนละยี่ห้อกัน
ครับ อัมโบโลนี่มีอยู่สี่แบรนด์ ห้าแบรนด์
สี่แบรนด์ ห้าแบรนด์นะครับ ก็มาศึกษาได้นะครับ มาศึกษาได้ เดี๋ยวบ่ได้ขายของให้เพิ่น <laughs> พี่น้อง เลี้ยงปลาดุก ตัวนี้เป็น
รุ่นใหญ่สิมีอยู่สองบ่อนั่นกับบ่อหั่น มีสามบ่อที่จับ
ครับ ตัวนี้ยังบ่ได้จับเนาะ
ครับ
ไปย่างไปเบิ่งทางพุ้น บ่ออนุบาลยังบ่เห็นนะครับ ยังแนมบ่เห็นเลย บ่เห็นฮอดตัว
ครับ มันสิประมาณส่ำใหญ่กว่าก้านไม้ขีดหน่อยหนึ่ง
อ๋อ ใหญ่กว่าก้านไม้ขีดนิดเดียวว่าซั่นเพิ่นว่า เขาเอิ้นว่าปลาเส้น แม่นบ่ครับ รุ่นเส้น
ครับ
<laughs> พี่น้อง ใครสนใจเลี้ยงปลาดุกนะครับ
แสนตัวมันตัวละ 12 ตังค์
ครับ อันมีปัญหาอุปสรรคหยังบ่ครับ กับพวกเลี้ยงปลานี่
ก็มีว่าเวลาถืกฝนมันสิเป็นปลา คล้ายๆกับว่ามันตายน้ำฝน
นอกน้ำแม่นบ่ครับ
ครับ
มันจะนอกน้ำฝน ท่านนายอำเภอกำลังมา อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อนี้ก่อน ให้หัวอาหารมัน ให้ผมเบิ่งแหน่ โอ้ ผักบุ้งก็งามครับ มันบ่กินฮอดผักบุ้งบ่นี่
ปลานี่บ่กินผักบุ้งครับ
ปลาบ่กินผักบุ้ง <laughs> ไปรับเจ้านายเลย อ่ะ นะครับ กับพี่น้องนะครับ ถ้าใครสนใจเลี้ยงปลาดุกก็สามารถมาติดต่อกับพ่อใหญ่สงวนได้ ตัวนี้จักเดือนครับนี่
3 เดือนครับ
ตัวนี้ 3 เดือนนะครับ อีกเดือนหนึ่งก็พอจับขาย รุ่นจักโตโลนี่ 8 90 ครับ เบิ่งปลา ถิ่มไว้กับคลิปนี้ EP นี้กับพี่น้อง การคันไผสนใจเลี้ยงปลาดุกนะครับ เพิ่นบ่เปลี่ยนน้ำนะครับ เพิ่นบ่เปลี่ยนน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับ กับอาชีพเกษตรกรสำหรับพี่น้องที่สนใจการเลี้ยงอาชีพเสริมนะครับ แถวนี้เขาเจ้าเลี้ยงปลานะครับ นี่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับ เพื่อดีกว่านาข้าวนะครับ หนึ่งบ่อนะครับ นี่ที่เพิ่นว่านี่ หนึ่งบ่อนี่จะได้อยู่ประมาณ เท่าใดก็ 3 ตันบ่ครับ ผมว่าเมื่อกี้ 3 ตันนะครับ 55 บาทพี่น้อง ก็ประมาณ 150,000 160,000 นะครับ 150,000 160,000 ก็หนึ่งงานนะครับ บ่อหนึ่งงาน หา คันเฮ็ดนาก็บ่ได้นะครับ ทีนี้เป็นอาชีพหลักของพี่น้องบ้านโปโลนะครับ บ้านโปโล พี่น้องสนใจก็สามารถติดต่อเพิ่นได้นะครับ บ่อใดก็ได้นะครับ อยู่แถวนี้ หรือว่าที่บ่อที่ผมแนะนำนี่นะครับ ของผู้ซอยสงวน ก็สามารถมาเบิ่งได้ครับพี่น้องครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ